นี่ละโน พี่น้อง เพื่อนยังว่า โลกมนุษย์นี้มันบ่เที่ยงคือธรรม บุพกรรมของคนแต่งเอาบ่มีใด สังขารปงมาให้ไผ่มันคันดีสัว มีเลยจนว่านั่นสุดแท้แต่สิเป็นแฟนเอ้ย เม่นสิริกบวินถือว่าธรรมดา อนิจจาโนชีวิต แม่นผู้ใด เป็นคน ปาน <laughs> ข้าเอง คือจานิลบาล ผู้ครอบครองเมืองวิญญาณแห่งนี้ บ่ว่าสิเป็นวิญญาณผู้ชาย วิญญาณผู้หญิง วิญญาณกระเทย และทอม ข้าพเจ้าก็เป็นผู้ปกครองเอง เมื่อนี้ คืนสิบห้าค่ำเดือนสิบตรงกับบุญข้าวสากอยู่เมืองมนุษย์ ข้าพเจ้า จะได้เรียกดวงวิญญาณทั้งหลาย ขึ้นมารับคำสั่งจากเรา ดวงวิญญาณทั้งหลาย จงออกมารับฟังคำสั่งจากเราเดียวเด้อ
เออมาบัดนี้สังขารกายล่วงแล้วไปตามวางบ่ว่างหนีสัวกับดีเกิดกับตายหากมากไม้ภายตาย คือตัวผมข้าวนี่ใจเป็นผีมรณาเสือว่าดับศาสตร์เมียนนานลำดวงปีพ่อแม่เอ้ย แม่เน่าตายไปแล้วแต่วิญญาณก็ยังอยู่แสนสลดหดหูค่อยกินบุญน้ำลูกเต้าเขานั่นกระบอทาน พี่น้องผมทุกท่านลูกหลานเพิ่นหนักดีหลายพ่อแม่ตายนั่นปียังตอบแทนพระคุณไทย สละของท่านให้ท่านไปบ่หยุดย่อนนาสะอ่อนตั้งแต่ลูกผู้ขาเวลานี้บ่เฮ็ดบุญ มรดกตั้งแต่พุนพ่อแม่บ่มีห่วงทรัพย์สมบัติทั้งปวงพ่อแม่ย่อยังเจ้า บุญเดือนสิบกายเดือนเก้าวิญญาณเฮาออกจากที เปลี่ยนมือเพิ่นปล่อยผีหนีไปกินห่อเขาน้อยโตคอยกระดังกัน ส่วนว่าเวลานั้นตีสี่โดยประมาณไปบ่นั่นให้ขึ้นกราบดอกตาวขึ้นภายใต้
มาครบไป
ครบแล้วเจ้าค่ะ
มาแล้วน้อย
ใส่ละซุ่มผีไหมยศใส่เบิดเหรอ
เอายังมีผีไม่ไม่อีกอยู่ติ
มันยังจะมีผู้มานำเฮาอยู่ที่เท่า
เอาคือเสียงคือลูกเฮาเท่า
ไปถามบางรูว่ามันคนคือกันติกว่า
อืม นี่ล่ะ มันคือเป็นตาย่านแท้
แม่
ฮะ
แม่เจ้าจีแม่
น้ำ
แม่แม่แม่ ก็บอกกินบอกฝันว่าสิมาเห็นเจ้า
ลูกไปจังไหนมาจังไหนคนหรือผีนี่
ผี
มึงตายแล้วสิ
ตายแล้ว
เออดีละ เป็นหยังจังตายละลูก
ก็มือนั่นแล้ว เจ้าไห้งอนวอนอยู่ขวกับน้ำเอิญลูกเอิญเต่ากลับมาเห็นแต่เจ้าล่มจองงองอยู่ข้ามเมืองชิงเย็นจ้อยจ้อยขกับกับพี่พ่อกับฟ้าวอุ้มเจ้าขึ้น สิไปโรงพยาบาลเสร็จแล้วแม่
เป็นหยัง
อนาจใจข่อยมืนหัวข้าใดโต๊ะกองกันตายทั้งเมทั้งลูก
โอ้ กูตายย้อนมึงติสนะ
ตายน้ำกัน แม่ เจ้ามากับไผ
เอากะมาก็พอสูตัว
สะดิ่งเนาะเจ้าตายเพราะท่านโดนได้ผัวผีแล้วบ่
เอา บ้าตีผัวผีอยู่ใสฮะนี่
พ่อใดสั่ง
เอากะพ่อมึงแหม่
พ่อ
นี่แม่ มึงกะเบิ่งคักๆเนี่ยเป็นหยัง
น้ำ อีน้ำ
เอาพ่อจะเป็นผีหรือเป็นคน
เป็นผี
เอา จะเป็นอย่างคือตาย
กูบ่อยากเว่าน้ำเอ้ย
เราสู้ข่อยฟังในข่อยอยากพู
กูใส่มึงอุ้มแม่มึงจะไปล่างไปเมียน
เออ
กูก็ย่างน้ำก้นไปดีๆนี่ละ
เจ้า
เสียงดังอึบหลด
จ้อยเจ้าอยู่ในเหตุการณ์แสดงว่าเจ้าเห็นข่อยมืนหัวกันเลย
กูเห็นมึงเมินกูก็เลยฟ้าวเลียนที่เปลวคืน
อืมเป็นจังไรบันนี้พอ
กูเลยเหยียบเสื่องปัสลงขาดตกหัวกันไดตาย
ฮะ ตายกองกันทั้งสามน่ะ
สามศพอยู่หัวกันไดเงี้ยนเฮ้าแล้วน้ำ
มาเป็นตายานแต่พอผู้ใดเป็นผู้เมียนขาบเมียนโสมเฮาบัดนี้
จะกดแม่ผู้ใดเมียนกูตายแล้วกูก็บ่ได้คืน กูต้องแม่ไปจีเมียนต่อกูวางที่ กูก็มาเลยตัว
อิหยังล่ะ
คนมาหลายแผล
เอานั่นตายไหมอีกตี
อยู่ใส นี่ โอ้ย
มันเป็นตาย่านแท้
เป็นตายานเถอะแม่
มันนี่ที่อยู่ตลาดน้อง
แม่
ฮะ
มันเป็นคุณคุณ
เออคุณคุณ แม่กับคุณ
คุณหมอ คุณหมอ
เอาหมออีหลีตัวนี้
หมอ
แม่นคุณหมอป่ะน่ะ
โอ้
เอาคุณหมอเป็นยัง
เอาหมอก็เป็นหมอนั่นตัว
เป็น
เอาหมอเป็นหยังจากในโลกมันย่อมมาโลก
เป็นผีหรือเป็นคน
เออ
อยู่ใสนี่
ฮะ
เอายุใส่หนีพะนะ
บ่จังมันมองบัดนี่
พุ่น
อยู่หมองใด ว้าย
เมี่ยงผีเมี่ยงผี
เป็นหยังนั่น
กูอีกจังจะเป็นบ่หุ่นจักหยังเนาะไปค่ะแม่
โตอีหยังคือมีเขา
คุ้ยธนู
ว้ายต้องยกมือไหว้เพิ่นเด้
ผู้ใด
นี่ละบาน
นี่ละบาน
อืม
บานคือกันเลย
นี่ได้บานหยัง
พยาบาล
โอ้
พยาบาลคุณ
เอ้า
มันคนละบาน
ไม่ไงบัวลา
จ้า
มีกะมาตี
เออ
ก็เป็นไงแท่นหมอ
นั่น หมอคะ
ยา
โอ้ยหมอกระต่ายเป็นติค่ะ
โอ้ยไปอยากเมาปะหอยเนามันมีหัว
ถามเบิ่งดูน้ำ
โอ๊ย เบ้าดีๆได้ไปยังเดี๋ยวนี้
เอา
บักหอยเน่าจะได้สีมีหัวไว้กูเงือแท้
ตายเป็นผีเลยเบาเสียงน้อย
อย่ารอเลียนหมา
โอ้
คุณหมอ
ไม่หยัง
ให้ถามแน่
ถามมาโลด
มันเกิดหยังขึ้นมาตายกันเบิดกันเสียงคักแท้คุณหมอเป็นหยังจังตาย
โอ้ยมือนั่นละน้ำเอ้ย
เป็นจังใด
มือมาตรวจไปไงบัวลา
อืม
พอแต่หมอกลับไปที่นี้หมอจะเดินข้ามทางรถสิบล้อจะได้จังเลนวือวือมา
รถต่ำ
รถสิบล้อต่ำคุณหมอตาย
รถต่ำ รถต่ำรถต่ำแท้ๆ
บอ เขาก็เลียนไปตะเขาพุลา
ความ
พอรถสิบล้อไปเรียหมอเลยข้ามถนน
ว่ามันรถต่ำ
ว่าไม่รถต่ำอีปอบ
โอ้ย
ข้ามถนนไปไซบัดนี้
บัดนี้บัดกลับไปหอดที่นี้
เป็นจังใด
หมอว่าจะไปเสียบกาน้ำอ่อนต้มกาแฟกิน
จ้าไฟสอดหมอตายเลยจี
ก็เสียบหมอต้มน้ำอ่อนกินกาแฟแล้วๆนี่ล่ะ
โอ้ยมึงสิตายย่ามใดเอามองมึงตายทันไหมหมอ
โอ้เอามองตายโลดตี
เอามองตายเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ถามคักๆให้ตอบตรงๆ
ไม่หยัง
เป็นอย่างจังตาย
โควิด
ความจะมาไกลจะมาไกล
โควิดจะไปใกล้มัน
ญาติหยังญาตินี่หยัง
เอา
ญาติโควิด
ญาติโควิดเมไม่หยังพักกันตายเบิดแล้ว
โอ้ติดงามก็ลืมข้าว
อุ้ยอุ้ยกินน้ำ
ปวดตามมึงเอ้ยควายธนูกับย่านโควิด
ย่านตายคือกันในคน
โอ้นี่ระบาดกับย่านโควิด
โอ้ยเบามัน
สรุปแล้วฉันตายโอ้ยบ่เคยตายจักเทีย
เอาละเอาละดวงวิญญาณทั้งหลาย เมื่อนี้
นั่งลงนั่งลง
ท่านพญายมราชสิได้เปิดประตูเมืองวิญญาณ ให้พวกเจ้าทั้งหลาย ขึ้นไปรับส่วนบุญส่วนกุศลจากลูกหลานที่เฮ็ดให้ มีเวลาแค่ตีสี่หอดหกโมงเช้าเท่านั้น
เอา
เข้าใจบ่
ตีสี่หอนหัวมุ้งเศร้า
พี่บานค่ะ
โอ้ยอย่าจับ
อันขอต่ออีกจักสองชั่วโมงบ่ได้บอกค่ะพ่อสิพาเพื่อนสาวนี่ ไปแลนใหม่
แลนไม่นั่นละหังว่าอยากให้ไปครับ จำไว้ หากผีตนใดหนีไป จะต้องถูกจองจำอีกพันปีหมื่นปี เข้าใจบ่ ไป <laughs> เฮ้ย หายเฮ้าที่ห้องผู้เดียว
ตี
อย่าอยากมาบอกน้ำหน้า
เพียงหอนหัว
โอ้ยเบายากไว้ซุ่มผีกระเทยโอ้ย
น้ำ น้ำ น้ำเอ้ยน้ำน้ำกูผ้าตัดเขาย่อมมาบานไปขาย
บักหัวผีเก่า ฮะ สิได้ราคาอยู่ได้เนาะ
ว่าแพงก็นอนเลียดผู้นี้กูว่า
ยาย ผีรุ่นพี่
ว่าจังใดพี่รุ่นน้อง
ขอฝากเนี่ยฝากวิญญาณหน่อยเด้อค่ะ
เออว่าสิว่าอยู่กับหูจักสมาคาละว่าผีเก่าแน่ผีใหม่ก็ได้
ตายโดนบ่ได้พุทธบ่ได้เกิดก็เลยบ่ได้สูงน้ำบานน้ำเมี่ยงของ
ตายโดนไปได้แล้วนี่ผีเก่า
โอ้ย โดนแห้งนับบ่ได้
จะบ่พากันไปพุทธไปเกิด
ยังบ่ทันได้มีบุญพ่อ
ดี
พุดเกิดบ่ได้ดอกเอี้ยเอ้ย
เป็นหยัง
แน่ว่าข่อยแลนใหม่อยู่บ่เศร้าเพิ่นเลยบ่ให้ไปพุดไปเกิด
อันนี้
นี่นี่ก็แล่นได้ติ
แลนได้ละเนาะ
โอ้ย
ผีรุ่นผีหนามันบ่สิซับหนาให้
กับกับ เออย่างกับย่างบ่คักได้เดี๋ยวนี้
นั่นแหละกลางคืนบ่หลับบ่นอน
เท่าใช้เล่แกสาลาเท่าไก่ฟังนั่งไก่ห่วย
เจ้าไปนั่งหยังไก่แท้
กูไปชีดเบ็ด
นมัสการเจ้าค่ะ
เอาเจริญพร
นมัสการหลวงพ่อ
จ้าเอาเจริญพรโอ้มากันอ้าโตมากันหลายกูหลายคน
โอ้ยเป็นบุญใหญ่เนาะ
บุญใหญ่ตามประเพณีหีดสิบสองข้องสิบสี่หีดงี้ข้องเกียง
จ้า
บุญเข้าสาก มือนี่ย่อมพระบาทมันจะปล่อยผีออกมารับเอาส่วนบุญส่วนกุศล
จ้า
เอาเอามาทอดกันเอามาทอดกัน
เอามาไม่นั่งเอามาตั้ง
ทอดกันทอดกันเดี๋ยว เออเดี๋ยวผู้เปียวขันน้ำมนต์กัน
โอ้ย หลวงปู่วัดนี่เนาะ
มันมีเน้นแหม
เจ้ามัด ลืมหน้าลืมหลังแค่เดียวนี้
เอาไปเอามาปูก็เลยเลยเป็นฮอดพระเป็นฮอดปูเป็นฮอดเน้น
แมนอยู่ดอกพ่อเป็นเบิดโลด
อืม อ่ะดีแล้วทำบุญทำกุศล เออขันผู้ใดบ่มาพ่อแม่บ่ได้รับส่วนบุญส่วนกุศลที่มือนี่สำคัญ
จ้า
อืม ส่วนพ้นจิตปล่อยมาได้ โมตสปะกโตโตมาสพุทธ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 
ทั้งผีน้ำในด้านหลวงปู่
อ่ะเอาบาดเดียวพักกัน
เอา แล้วเราบ่ปู
แล้วแล้ว
เอามาเทศหน่อยแท้
เทียนไหลต่อ
โอ้บัดย่ำอันขึ้นทั้งธรรมาสคือบ่ล่องเป็ดเนาะ
ค่ายหน่อย
ธรรมดาเราบ่มีเงิน
อ่ะพักกันเอาไปใหญ่เด้อ
ปั๊บ จ้า
อืมเดี๋ยวปูจะ
แม่ ละ
ปูจะไปพิจาร
ไปย้ายเขาสาก
ปูจะไปพิจารณาปิ้งกบก่อน
อีแม่ของเจ้าอันนี้ไปก่อนสิไปยายพี่ดอก หาพี่หาน้องข่อยก่อน โอ้
ลายยายอยู่นี่เด้อ
แม่ เจ้ามาพี่แม่
เอ้าดิ
อือห่วย โอ้ยใหญ่ยังมาแน่นอนมือนี่เนาะมาหลายอันพันยางเถอะเนาะ
มาให้สอแน่
อาสวาโลด
ซอยอีหยังนี่ล่ะ
แม่นมื้อนี้ได้อีหยังมาให้อีแม่เฮากินแน่ก็ใหญ่
ได้หลายอันอยู่ได้หลายอัน
บ่
เปล่าเด้อไต่เทียนก่อน
ป้าดคือไม่หลายอย่างเลยนะมีหอดปิ้งปลาดุกกะมี
ยายออกลายยายออก มันเป็นบุญประจำปีตัวหลาเฮ็ดออกเฮ็ดออกบ่เฮ็ดอีพออีแม่เฮาบ่ได้กินได้
ยายยายดีๆยายดีๆ
มีหยังเนี่ย
บ่เฮ็ดก็บ่ได้เนาะบัดนี้
อีปาน อีปานแม่มึงสิบ่ได้กินเด้ยายเขาสากดีๆได้ล่ะ
โอ้ยบ่อยากใหญ่ให้เราปานใดดอกแต่เราก็เลี้ยงมาแต่น้อยเท่าใหญ่ปานนี้
อันใต้เทียนให้
ย้อนว่าบุญคุณนี่ล่ะ
ใต้เทียนให้แม่มึงแน่นั่ง ใต้ออกอือ หลายคักหลายเนี่ย มันบ่แม่นสิเอามาได้ธรรมดาเด้บุญบ่ใหญ่บ่ได้เฮ็ดเด้
เอาอีล่ะ
อัน เปียมเปียมเอาไตเทียน โอ้ยหนอ บุญใหญ่บุญโต แม่ เจ้าเอามาผีเจ้าอย่าไปอยู่ใกล้ข่อยหลายอันผีเพิ่นสิบ่กินใกล้กันไม่ใช่นี่แม่
ดิ โอ้ย แม่ก็คือว่ามาตุ่มกันไว้เนาะ
โอ้ยโบราณเพิ่นถือตัวเมีย อีหล่าเอาขึ้นไปยายให้ผีบ่มีญาติเรื่องทั้งนั้นล่ะ จ้า มารับเอาเด้อผีคุณแม่กระเทยไปหาเรียนใหม่อยู่ทั้งใดก็ได้ อืมรับแล้วแล้วกินแล้วแล้วก็บอกเนี่ยเด้อเลขนั่น มันถือกน้ำเขาเนี่ยยังถูกยังหนักแม่ เจ้าได้หยังแน่ทั้งนั้น
มีหอดกล้วยมีหอดบักอือมีหอดปิ้งปลาผุนไหนอีล่ะ
ทั้งนี้ข่อยก็ขาดบ่ได้คือกัน
ขาดหยัง
ข่อยเอากล้วยตุลานมาฝากคุณแม่ข่อยอยู่
กล้วยตุลานมันเป็นจังไหนมันมันเป็นหน้าตาจังไหนล่ะกล้วยตุลานนี่ล่ะ
โอ้ยมันก็เป็นหน่วยผู้วู หัวกล้วยใหญ่ๆ
โอ้ยตั้งแต่แม่เกิดมาจนเฒ่านี่แม่ยังไม่รู้เลยว่ากล้วยตุลานมันเป็นจังไหน
ธรรมดาละเจ้าเกิดประทาน แล้วไปละ แม่
เดี๋ยวเดี๋ยวท่านได้หมดอยู่
แม่ แม่
ฮะ
เจ้าเลี้ยวไปอยู่นี่
บ่ท่านได้แล้วอยู่พวกเนี้ย
มันแห้งดอกดึงเชียงขึ้นโอ้ยแห้งย่านผี แม่ กับเขาเจ้าคือเป็นตาเสียบเตี้ย
เป็นตาแซ่บจ้าแม่จัดมาอย่างดีเอาจัดมาให้อีปานคนนี้นี่
เดี๋ยว ก็สร้างขอสิซิม
เอาสิไปกินก่อนบ่ได้
ขั้นบ่เสียบกินไปมันก็สิหายห้องตัว
วิ
แม่แม่ใหญ่แล้วเขาก็ไม่ไปกราบพระเขาก็เมื่อเมื่อบ้าน
เออนั่นละ
ดกเดือนเชียงครึ่งเฮ้ย มามามา
ยินคำไขขานสีคำวจีขององค์ท่าน นั่นคือทานนิลบาลโปรดประทานคักแล้วบ่มีแค้วขาดไป มวลวิญญาณทั่วโลกไตหลายกว่าคณะนับ บ่อาจพันละนาสูดหมื่นคือกองลาน ทรมานในภูมิไตเอาเวจีเพื่อนลุม เป็นน้ำกำห่อหุ่มแต่เขาขังอยู่บน ยังกะไหลลังล้นฝ่าวฟังเลี้ยวไว้พากันไปยังวัดที่สถานตนเจ้า
บ่ว่าเด็กหรือเฒ่าชลาการน้อยหนุ่ม
เอื่อยแน่ๆเลยน่ะ
ซุ่มหมู่มรณาสิ้นวิญญาณลำลวงเร็ว บางตัวเป็นบาปกล้าเขามัดใส่ประจำลา จังแม่นมีหลายคักหมู่เว้นแนวนี้ อสัญญีบ่มีแล้วตายเสียกับเกิดขับโทษสาโทษให้ ภายใต้แผ่นอบาย บางหมู่เป็นเปรตให้สูงทอปลายตาล มันล้นล้านแล้วลูกฮอดสถานบอนนั้นซา เลี้ยวเบิ่งไปทางหน้าเป็นวัดว่าอารามเด่น เห็นแต่เทียนถูกไต อยู่ตามพื้นแม่นแผ่นดิน เฮ้ยนี่นอ
อีนางโมเอ้ย เมื่อนี้เป็นใจดีฮึบฮึบอีนางปิ่มกับแม่ป่ามันต้องมาเอาบุญมาให้ เอื่อยแน่นอนเลย
แม่นเอี่ยเอ้ยเบิ่งเนี่ยพูน่ะ
ไปเข้าไปหาเบิง
ไฟเหลี่ยมมิบแนบมิบแนบมิบแนบเนี่ย
เรียกว่า
ของเฮ้าแท้ๆเลย
แน่ได้นอนลาเนาะไปไปไปมาเบิงดูแม่นบ่
แม่น ไปเรียกใหญ่เข้าไปเบิ่ง
อุ้ยลูกสาวกูมาดีแท้ป้าด
เอาใหญ่อันนี้ซื้อเจ้าตัวนี่
โอ้ยอีหลีอีหลาอีลูกปิ่มมันมาเฮ็ดให้
ขอยไปเบิ่งกล่องนี่ก่อนเด้อ
มีของเฮาบ่เท่า
อันนี้บ่แมนโอ้ยเพียของข่อยเก็บใส่ตาก่อนนะ
นี่บ่ละ
เฮ้อ
หลายบ่
หลายละเนาะมีหอดปลาเข็ง
เก็บใส่เก็บใส่เวลาเฮามันหน่อยมันก็เฮงไปให้เวลาเฮาหน่อย
ปาดยาย ลูกสาวข่อยคือเฮ็ดถือกใจแท้ มีหอดกล้วยตุลาน ปาดคือหูจักใจแม่แทบประทับใจให้
น้ำ
จ้า
เก็บใส่ตาก่อน
มีของเฮาบ่ล่ะ
บ่ทันเห็นซื้อแท้แม่
แต่ย่างหาแต่แม่เฒ่าอยู่ทั้งใด
เขาบ่ท่านมา
ลูกเฮาบ่มา
เว้
ฮอดวัดตี
จากคนติ
ย ก็สากจังไดจังเฮ็ดบ่สปอร์ตให้ เฮ็ดบ่เป็นเป็นหยังจังบ่โทษถามผี วื้อ หนึ่งบักอื้อเละให้เละขาดว่ามันฉี่เล็กน้อย จังไดสิกินได้
อย่าไปตีของเขาไปหาเบิ้งของเจ้าของมาน้องสูมาไป
เออน้องนุ่งมาไป
เว้ยพอนี่แห่งขี้ไร
หยังอ่ะ
เอ้ยมนุษย์เอ้ย หนึ่งกอยจังเลยมาพอเป็นตะจืดแท้ผีสิบ่ขั้นข้อตี
มันบอกขั้นดอกเขากินทิพย์
ฮะ
เขากินทิพย์
กินทิพย์
จ้า
กะย้อนมึงเสียงดีทิพย์แล้วเนาะ
<laughs> อย่าเป็นตายรอบสองตัว
โอ้โห พี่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 กองบักใหญ่กองบักใหญ่คุณหมอ
ไอ้หยัง
ของคุณหมอค่ะค่ะกองบักใหญ่
โอ้ยอยู่พุ่นตีว่าหาขวบเอ้ยกูละเล่นหาอยู่
จ้า
หาขวบมึง
เพี้ยเพี้ยเพี้ย
ใจ
ขี่
โอ้ ว่าเป็นเก่าที่นำกระไดปอบมึง
กี่กระเทยเสด็จบุกกองบักใหญ่
เอากูคือบ่มีน้ำมู
เต็มตาแล้วข่อยบะ
ให้กูในรอน
เออ
เออ
ผีรุ่นพี่
ไปจังไหน
คือบ่มีของลูกเขา
ซิมเนี่ย
เขาสิมาอยู่ดอกมันบ่ท่านเบิดเวลาไงดอก เจ้าก็ยัดจะให้ใส่อะไร
คือหอน
ซีมบอ
เสียเขาบ่ท่านลูกท่านย่อมูนั่นล่ะ
ขอแน่กล้วยกุหลาบ
เขาเขาก็มาจี
อึ๊บเอานี่
ของลูกข่อยคือบ่มีน้ำน้องคือบ่มา
ฮอน
แม่ขอยไปบายของเขาบางอันห้อนวืดวืดแม่
ข่อยเก็บเต็มแล้วใหญ่แม่เต็ม
วัดบักกว้างได้หรอแม่เขายังว่าถ้าเด็กทัวอยู่
เอา ให้เฮ็ดหยังล่ะนั่น
ลูกข่อยคือบ่มาทำบุญหาข่อย
เอา จะว่าท่านได้อีหลีติ
บ่ทันได้หยังจักอย่างอยู่
กูเฮงเอากระสอบไงมากบ่ได้หยังจักอย่าง
หมอ
ของข่อยเต็มตาเลย
บ่ได้อีหลีติ
บ่มีผู้ บ่มีผู้เฮ็ดบุญหาหมอเลยบ่
โอ้ยหมอไงว่าสิเฮ็ดมามันสั่งแม่มันหยังอยู่บุ ป่านนี้ก็บ่เห็นมันสิไปเฮ็ดแม่มันปีใด บัดนั้นล่ะเคาะโล่งบอกสัญญาสัญญา
ว่าสิเฮ็ดมาให้
ยึดแม่มันนี่
แม่เรียกเอาเสียดเก้าเขาก่อน
มันกินบ่ได้ดอกลูก
ลูกเจ้าก็แม่นขี้ไล่เนาะหลายคนซื่อๆ
ตัวใหญ่
หลายคนก็เป็นหยังตั้งแต่มีชีวิตอยู่ เขาก็ยังมาเบิ่งแม่
เขาสิมาอยู่ดอก
แม่ตายแล้ว เป็นผีแล้ว เขาก็ยังบ่เฮ็ดบุญหา
มึงกินบ่ได้
ฮะ
มึงกินบ่ได้
มีแต่ลูกผู้อื่นเอิ้นหาพ่อหาแม่ ลูกกูไปสาย
เบิ่งเอาแม่มึงแม่นั่น
เสียเขายากสวยมากเขาก็สิมาดอก เสียจะให้บ่ท่านเบิดเวลาไงดอกเขา
เอาของสิแม่ ไปซิบมึงแล้วเสียบดูของเขา ไปสิไปหาเบิกสร้างศาลาสร้างผุนเด้อพอเด้อ
เออ
ให้เจ้าไปทางเม่มผุนมันต้องย้ายไว้จักหมองไหนหมองหนึงหาละลูกสามสี่คนผุน
เจ้าถาข่อยอยู่นี่เด้อเฒ่าเด้อเขาใจลูกมาเด้อข่อยจะไปรอเบิ่งทั้งพุ่นเด้อ
หาเพียกูน้ำในเด้อกูที่ข้านยาง
อ่า
เบิ่งเขากินตามพื้น วิญญาณเขาลูกทั้งสอง โตสิลงวางนี้บ่มีมองแห่งโต
บ่ได้เมไม่หยัง
หอเขาพูนโอ โย หากบ่แม่นของเฮา ย่างไปสุดอาลามหากบ่มีของโตซ้ำ ลูกบ่ทำทานให้ บ่มีไผสิทานส่ง โตสุดงงพองเสือถึงให้กองน้ำตา ลูกแม่เอ้ย เจ้าผู้แก้วแก่นลาลูกแม่กะหลายคน สร้างบ่มา ทำบุญส่งพลามานา ปัง
บ่มีอีหลี
คือบ่มาทำสั่งกินทานคือบ้าน เพิ่น บ่มีไผสิเล่าเอิญวิญญาณแท้พ่อแม่คิ
ฉันบ่เห็นฉันขอโทษ
ลูกแม่เอ้ย ลูกแม่เคยกอมกิ่งอุ้มอ่อนนอนตา ให้กินนมหอมหักเกิงตาสองกำ บ่เคยมีคำปล่อย ตบตีให้ได้ สิ้นตอนใดมันหนา สิ้นใดป่าตอนกวงแม่หาให้สู้กิน ยามแม่ดาบดาวดิน เสียชีพมรณะ ลูกบ่มีแนวหยัง มาตอบแทนบุญคุณ ด้วย มันสิสวยเด้อเจ้า จำเอาผู้ฟังเรื่อง วิญญาณพ่อแม่นี้ สิแนงหน้าแม่นายสังเอ้ยนี่น้อง ลูกแม่เอ้ย เป็นอย่างเจ้าคือกูบ่เห็นคือเห็นพ่อเห็นแม่ คำเดียวก็บ่มีผู้มาเอิญกินข้าวกินน้ำลูกบ้าน
ดวงวิญญาณทั้งหลาย เบิดเวลาของพวกเจ้าแล้ว ให้เฝ้าเตาขึ้นมา ให้เฝ้าเตาขึ้นมา
กูก็ว่าทางใดอีหยังอยู่ฮะนี่
มาแม่แม่ไง
โอ๊ย
แม่ไง
หัวมึงบ่แม่นของมึง
พอเดินแล้วลูก
ยาย
ไปบ่ทันได้แล้วบ่ทันได้หยังแม่
เอา เอาหมูข่อยเต็มตาเลยคุณน่ะ
มันเบิดเวลาแล้วเดี๋ยวนี้ยาย
เบิดแล้วตี
เบิดแล้วนี่ท่านนิรบาลเรียกเรานี่ไปไป
เสียงเพิ่นเอิ้นแล้วเท่า
ลูกเจ้ามาบ่ดีคักแท้จังไดจังบ่เฮ็ดหยังมาให้พ่อให้แม่กินบ่คือลูกข่อยอู้จิมันดีหลายอีนางปิ่มไปไปมึงไปนี่ล่ะ
ก็สิดีต้นลูกข่อย
พี่น้องเอ๋ยเพิ่นว่าม้วนลูกเต่าบ่ทำทรงการบุญ
ปีหน้าจังมาใหม่เนาะเฒ่าเนาะ
บ่ตอบคุณยามตายสิวุ่นวายให้จำไว้ ชีวิตเฮาสิเป็นห่อนกินนอนสิอืดยา เฮ็ดอีหยังกะบ่ลุงทลายสิ้นสู่อัน พอวิญญาณพ่อแม่นั้นเฮาอยู่บ่เป็นสุขหมู่เวลังพาทุกข์หมู่เวรพามัง ลูกแม่เอ๋ยอย่าได้วางการสร้างสินทานตากบาตร อุทิศสาหยาดน้ำทานให้ผู้เพิ่นตาย กาสิเศร้าถูกหายบาปไหลสิไหลลง สวัสดีมีชัยคู่สู่คนให้จำไว้ แม่สิไปเดวเลอลาปีสิมาอย่าลืมแม่ บุญเข้าสากปีละเถื่อโน แท้แท้ บุตรีแก้วอย่าสุลืม ลูกแม่ เอ๋ย ค่ะ